กบก็อยากเบิดไปน้ำแล้วก็สิได้เปลี่ยนห้องแล้วพี่น้องมาเอารอบนึงแล้วเมื่อวานนี่ครับ ว่าน7ตัวมื้อนี้อีก6ตัวบ่
แมน
ประมาณ6ตัว
แมนครับแมน
6ตัวเอาอยู่ห้องนี่อยู่10กว่าตัวแล้ว
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวอู้จักตัวนี่
โอ้
ที่ท้อง
โอ
ตัวเต้นดึงดังดึงดังสิได้ไหม
้คึกคักคึกคัก นี่ของแถวอยู่ข้างล่างพี่น้องกบมันอยู่ห้อม อ้าวเดี๋ยวอีกแต้มนึงพี่น้อง มองเก้าได้มองนี้หลังนี่เมื่อวาน3ตัว
โอ้หมองเก่าเลย
มอง นี้3ตัวใส่มองเก้าเลยให้กบลองมือกัน
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดียามมื้อเช้ามื้อนี้อ้ายเพิ่นพามายามตุ่มกบครับ
นี่มันไปฝ่ายพฤศจิกาสิยังบ่พี่น้อง เขาง่ายบ่ละบ่
ตุ่มแปดหลังอีกแล้วที่อ้าย มัน ก่อนผมมาถ่ายน้ำนี่ถ่ายคลิปน้ำนี่ ได้ดีว่าซั่นนี่ เบิ่งเด้อผมมามื้อนี้สิเป็นแนวใด อันตุ่มแปดหลังคือพยายามก็พอนี่ก็บ่ได้เด้ผมก็ได้ เหล็กแปดบ่หมานบ่ผม
นี่ที่ดี
หลังแรกครับ
เรียกนี่บ่มีผลงานพี่น้อง
โอ้ตัวนี้ปลาหน่อยป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บอยู่เลย
แป๊บอยู่มันของให้บ่ต้องปลาก็ได้อ้นกบก็ได้ แบบนี้บ่ตีเลย แต่บ่หอย ปลาไปใส่เบิดบัด
ปลาออกแล้ว
ปลาใส่เหงื่อออกเบิด
ส่วนพ่อมันโอ้มันก็สิบอกหอยไปดันเนาะ
นี่แต่บ่หอย บ่หอยไปดันปลาออกคือ
โอ้
แต่ตัวนี้จะนี่ยังพี่น้องมันพบน้อย มันน้อยแห้งเถอะ
หน่อยจนว่ามันเขียดพุ่นละติ
โอ้ยน้อยจะมันเกลียด
อ้าวอย่างไรก็มีแต้มหนึ่งแล้วเด้
ตัวนี้เอามันตีงอยู่ตัวนี้ว่ามันกบตายโอ้
<laughs> อยู่นี่สองหลังหน่อยเนาะ
มันกบตาย สองหลังเขาก็ได้หนึ่งแต้ม เดี๋ยวลงข้างล่างคนละบัดนี้
ที่เด็ดติ
ไปส้มอีก หาหลังอยู่ข้างล่าง หาหลังหกหลังแต่ว่ากระสุมใส่หม่องเก่า ตัวนี้มาล่องมือซื้อพอดีขี่รถผ่านอยู่ข้างทางเห็นน้ำมันยั่งเลยลงมาใส่ล่องเบิ่ง เมื่อวานนี้มาเอาอยู่นี่
โอ้โห
เมื่อวานมาเอาอยู่นี่หลายตัวอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวอู้จักตัวนี่
โอ้
ที่ท้อง
โอ
ตัวเต้นดึงดังดึงดังสิได้ไหม
้คึกคักคึกคัก นี่ของแถวอยู่ข้างล่างพี่น้องกบมันอยู่ห้อม เมื่อกี้ใส่อยู่โน่นข้างทาง เป็นโน่นเดี๋ยวนี้ลงหอมแล้วกบกับน้ำลงหอมเนาะน้องช่วงนี้ก็ปลายพฤศจิกาแล้ว ปลายพฤศจิกาแล้ว
จักตัวไอ้จักตัว
ตัวนี้สองบ่
อู้แต่ตัวใหญ่ดิ
สองตัวแต่ว่าใส่กำลังงาม
งอมุมผลก็ติดว่านั่น
มุมนั่นน่าจะมีผลงานคือกันมีแต้มคือกันพี่น้องใส่ไปหาดด้วยนี่ ขนาดใส่ไปทั้งโคก <laughs> ขนาดใส่ไปทั้งโคกว่าท่านเอ้ย ว่านนี่ก็มาเอาแล้วสายแล้วรอบนึง
มีบ่อย
นี่ครับ น่าได้อีกหนึ่งแต้ม
โอ้ขนาดใส่หอมเก่าหมองเก่าซ้ำว่าเลยเด้
อันนี้มองเก้านะกบมันลงหอมมันลงหอม โอ้ นี่ผลงาน ตัวบ่ใหญ่ปานใดดอก แต่งามๆพอดีออม กบสิมีทุกใส่ช่วงนี้ น้อยๆแน่ๆก็นี่ กบเก่า เขากินเบิดแต่น้ำมันว่านขวานพุ่นละ
เป็นหอมน้ำมาเนาะตั้งแต่มองยามที่แรกนะครับขวมทางมา
ตัวนี้หมู่บ้านนี่เอาไปแล้ว ตัวนึง ว่าสิว่ามาใส่อีกมันคำมันบ่มีหมองใส่
โอ้ใส่ซ้ำก็ยังเข่าเสยเนาะ ขนาดซ้ำหมองเก่าต่อมือเลยไหม
ถ้าหมองเก่าต่อมือเลย นี่อีก
แต่ว่ากบหลาย
ตัวนี้หมู่บ้านนี่หลังละ3ตัว เอาอยู่นี่เพราะหมู่บ้านนี่7ตัว
เบิ่งมือนี่
มันบ่มีหมองใส่เลยใส่จัดลง แล้วจุดไม่ไกลกันน้ำจริงหรือบ่ น้ำคือนิ่งจ้ะ
เห็นมันเป็นบวกเป็นโศกเป็น
โอ้ยน้ำมันนิ่งจ้ะพี่น้อง เอ้าน้ำนิ่งมากันมาใกล้ๆผัดติงอยู่ โอ้
โอ้
มาใกล้ๆมันติงอยู่ตัวนี้ อ้าวเดี๋ยวอีกแต้มนึงพี่น้อง มองเก้าเลยมองนี้หลังนี่หมู่บ้าน3ตัว
โอ้หมองเก่าเลย
มอง นี้3ตัวใส่มองเก้าเลยมองนี้มาอีกตัวนึง แล้วกบมาไม่เรื่อย กบน้ำลงมาเนาะพี่น้องเก็บไป 4-5 แต้มแล้ว5 แต้มแล้ว เดี๋ยวกบ5ตัวแล้ว
โอ้จักสีเนี่ยโอ้คน ผู้ดีครับอีกหลังหนึ่งเนี่ย
ตัวนี้ก็ใส่หมองเก้าไว้ที่เป็นแนวไหนล่ะพี่น้อง ใส่ถุงกันไว้นี่แหละกบก็ได้ไม่มองไป
โอ้ มันเป็นห้องน้ำลงมาจังสิ
ผู้ใส่กับบ่มีหมองใส่บ่เป็นหยังเลย
<laughs>
ผู้ใส่กับบ่มีหมองใส่กบก็สิบ่มีหมองไปแน่ผลงานอีกแล้วพี่น้อง
อีกเลย โอ้ยหมองเก่าเพิ่น
เอาคนละฟังห่วยพระเจ้า
หลังก่อนใส่อยู่มุมนะหลังก่อนหน้านี่อยู่มุม
โอ้น่า
หลังละโตสองโต
จิ๊กจี้ เล่มเอาหลังละตัวสองตัวพี่น้องมันอึดหมองใส่ บวกนี่ซ้ำนี่
บ่มันมาตั้งหมองเก่ามาแรงก็สิเข้าอีกอยู่บ่
<laughs> เลาะน้ำไห้น้ำหน้ามัน
มันก็เป็นหอมมาแต่พุ่นแล้วแต่ก็
บ่มีหมองใส่แล้วให้หน้าน้ำเบิดละ
หมองแรกกดลีแล้วก็ยับมัน เป็นห้องน้ำเข้าเจ้าครับ
โอ้กาทั้งโคกที่นี่ครับ
อีกหนึ่งหลังครับอยู่ตรงนี้
น้องกาทั้งโคกพี่น้องมาอยู่กลางโคกกลางโน่นไม่มองใส่มันทำหมู่บ้าน ใส่รุ่นหมู่ดอกหมู่บ้านนี่ น้ำใสจนร้อนบ่มีหยังเกิดขึ้น แสดงว่ากบลงหอม
มันบกขึ้นมาเนาะ
มันบ่ขึ้นมานู่น
ย่างขึ้นมาไกลเติบเลยครับ จากผู้
วายงูโอ้กระย้อนมันถือเด้อ โอ้เอาว่ามันกบ
เอา
งูตัวนี้
โอ้ตัวบกใหญ่หนึ่ง
โอ้ย
งูป่าบ่ไอ้เนี่ย งูตะเตื่อย
โอ้ยมันก็บ่ถือแล้วพี่น้องมันมาหยามเลย เขาบอกที่ไหนละบาดนี้
พูดวังหันมาจากตะพุ่น
งูบ่ถืองูคนบ่กินงูแต่แหแค่แน่เว้ยสิปิ้ง
เปิ ดลิ้นมันเอาแล้วนี่
หาใหม่
หาไม่เปิดลิ้น มือน่ะพองี้อ๋อยแล้วเอามือเปิดเอาเลยโอ้ พองี้อ๋อยคนละเงิดแล้วปล่อย เราจับเอามือเปิดในสีมันไหลออกด้วยเฮ้ยเจ้ากระบยานมันกัดเนาะวะ
ฝา เป็นหยังคือขด
บ่แม่นกินกบอยู่บ่เนี่ยหั่น
ที่เขามากินปลาเนาะ
เอาให้เพิ่น ปล่อยงูกันครับ
ไปห่วย ไปห่วย
บ่อย่างนี้พร้อม
ไปทำไม บ่ไปกูขาเด้
โอ้ของ
โอ้ยมันอิ่ม
มันกินปลาเบิดหลายตัวแล้วบ่
เอ้ยอนาคอนดาพี่น้อง สายพันธุ์อนาคอนดา
นี่เด้อ
โอ้ยกบกับบ่เข่าแล้ว
เบิ่ง มันลงไปก็ไปขดอยู่หั่นน่ะ มันไปก็ไปขดอยู่
กบกับบ่เข่าของ ถ้างูเข่ามันก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อุตส่าห์ว่าเที่ยวกบเก่าเด่นน้องนี่
ก็มีก็สิกบใหญ่คือว่าแล้วเนาะจะขึ้นมาอยู่โน่นปัน
ควร เก่าอยู่น้องสามกับกบนี่ครับ
ใช่ครับ ย่างกลับลงไปหาพุ่นละแถวหอมบนมัน
เบื้องหลังสุดท้ายเบื้องหลังสุดท้าย ที่เด็ด
อย่างสุดท้ายยัดตุ่มได้ไหม
นี่ก็ใส่หมองเก่าเมื่อวานนี่
หลังสุดท้ายครับ
โอ้ยหลังสุดท้ายก็ใส่ของเมื่อวานนี่ บนยังแล้วกบอยู่นี่ มีผลงานเลย
มีแต่เงียแนมไปเห็นเลย
เมื่อวานมาใส่ร่องนั่น
โอ้นั่นคอกอยู่นั่น
แม่นเมื่อวานคล้องใส่ตรงนั้นน้ำมันนี่ มันหยังเกิดขึ้น นี่แต่ปลาพี่น้องใส่กบได้ปลา กบยังอยู่ ใส่เนื้อเป็นคือโตนเนื้อเป็นก็ผสมกับเนื้อฟักไหนนึง กบก็จะเบิดไปน้ำแล้วล่ะที่จะเปลี่ยนห้องแล้วพี่น้องมาเอารอบนึงแล้วเมื่อวานนี่ครับ ว่าน7 ตัวมื้อนี้อีก6 ตัวบ่ ประมาณ 6 ตัว
แมน แมนครับแมน
ประมาณ6 ตัวเอาอยู่ห้องนี่อยู่10 กว่าตัวแล้ว
สองมือต่อกันได้นี่เนาะ
2 13 ตัวบวกซ้ำนี่นะพี่น้อง
สองมือต่อกันได้นี่ขนาดใส่สองมือต่อกันยังได้
บวก นับบวกก็ได้นับบวกก็ได้2 บวก 3 บวก
หอดบ่ได้เว้นมือมาใส่ซ้ำนะ
ที่กันครบ10 กว่าตัวที่ห้องเดียว2 3 บวก
สำหรับคลิป
จบ
มายามตุ่มกบกับขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆเด้อมารับชมคลิปครับ สวัสดีครับ เอากบบอกเลยครับวันนี้มึง กบเก่า
กบเก่าไอ้เว้ยไงอยู่
กบใส่มือบ้านหมด
อ๋อชิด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 
มันตัวตายเนาะ
ชับ ตัวนี้มันเก็บปลาออก
นี่ตัวใหม่ ตัวใหม่หน่อยๆ ขาวๆ มันซุ่มเก่า
โอ้
ซุ่มใส่
ได้การเลย สุพนใส่กบ
ขังแบบบ่ ขังแบบบ่อันนั้นเลย บ่หักขาเลย
แบบบ่หักขา
น่าบ่
นี่ตัวหนึ่งตัวใหม่
เออ บวก โอ้ ตัวนี้
โอ้
นี่
สาม
สามเว้ย
สอง
สองใหญ่ๆ เลยนะ
สามตัวเด้อหำ สามหรือสอง
หนึ่ง
โอ้ สาม สาม
สามตัวเด้อ
สาม สาม
เอ้ย ออก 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 มันบ่ออก อ้าว
สอง สอง โอ้ เบิ่ง นี่ นี่ตัว
แล้วก็เต็มไปแล้ว สาม โอ้
นี่ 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 ตัวหนึ่งว่าหั่น
สามตัวคึกคักแท้
ๆ อันนี้มันปลา
นี่กบตัวหนึ่ง
กบทั้งปลา ปลาที่ได้เก็บออก
ทั้งกบทั้งปลาเข็ง
ปลาก็ออกนำกันซะก่อน ยังเก็บออก เนี่ยปลา
เนี่ยปลาเข็ง
ปลาเข็งกับเขา
บ่ ปลาเข็งเหงื่อมันดอก
บ่ มองว่าปลาเข็งจังซี่ไว้ใส่
แม่น
เอา
โอ้ ปลาเข็งเป็นตัว เอา อันรีดได้มากกว่าขัง
นะ ปิดทำนี่นะครับ เจ็ดตัวบ่ไง
หกตัว เจ็ดตัว หกตัว แล้วเก็บปลาออกกันมัน เอาไว้ใส่อีก
บักนี่ตี้ใหญ่แฮง ได้มาเมื่อวานเนี่ย